เอ้ยโจกราบสวัสดีอรุณสวัสดิ์ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้คุณผม KUMAJI_KMaJiMA เช่นเคยนะครับผมตอนแรก กะว่า จะอัดตอนเที่ยงคืนเป๊ะๆแต่ว่าขี้เกียจแล้วเอาเป็นว่า ทาดา Happy New Year นะครับทุกคนสุขสันต์วันปีใหม่ปีสองพันยี่สิบสอง เย่มาแค่นี้แหละมา Happy New Year แค่นั้นใช่ไหมอือฮึก็ในปีนี้ ผมเคยทำอะไรพลาดไว้ลั่นอะไรไว้แล้วไม่ได้ทำขออภัยด้วยนะครับได้ปีหน้าทำเหมือนเดิมอีกรอบนะครับผมปีนี้ก็ เอ่อขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับขอบคุณสำหรับช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าใครที่อยู่ด้วยกันหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือว่ามาแป๊บเดียวแล้วก็หายไปเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม เอาไว้เจอกัน ใน ครั้งหน้านะครับผมผมไปแล้ว วันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นาแล้วกันนะครับผม See ya adios แล้วเจอกันปร ฟิว ก็ผิดอะแค่นั้นแหละ